เห็ดก็ ต้องกินกับแจ่ว
แต่ว่า ดอกเห็ดบ่ถืกน้ำฝนมันอยากงามเนาะ ใครมีหลายสิใครไหม เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะ เก็บเห็ด
ก็แม่น
ฮะ
นั่น
โอ้ยปุ่นโอ้ยมีหลายอยู่เว้ย ถือว่ามีหลายอยู่ เอ้านี่ก็แม่นตัวนี้
แม่นเห็ดแดง
โอ้ยแม่นหมดเลย
โอ้ยพี่น้องเห็ดแดงเห็ดแดง มัน
มื้อนี้เจอเห็ดแดงครับพี่น้อง
อื่นบ่หมานบ่เป็นหยัง เห็ดแดงก็เอา พี่น้องดอกงามดอกงาม
เป็น ว่าพ่อต้องไปลบไลฟ์สด บางไลฟ์ทิ้งใช่ไหม
ไม่รู้สิ
แน่ๆเลย
ตาก่อนพี่น้อง
ดอกกระดังจูมก็มีเด้อ พี่ดอกกระดังจูมพี่ก็มีเอาให้เบิดรถอยู่ เดี๋ยวเก็บซอยเข้ากันพี่น้อง
เห็ดแดง
อุ้ยดอกกำลังงามเลยพี่น้องครับเฮ้ย อือหือ ดอกกำลังตูมกำลังขึ้น ดอกกำลังตูมๆเลย แต่ว่าใบใหม่หนา
พี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเก็บใบไม้ออก ไม่หลาย
ขั้นใบใหม่หนาเนี่ยมันจะ ทับเห็ดตัว เพิ่นว่าดอกตูมๆเลยว่าซั่น
เห็ดถึงที่เก่า แกงแซ่บป่นแซ่บเลยเด้อพี่น้อง
โอ้แต่ว่าตำปนใส่ปลาทูบุ้ย แซ่บคัก หอมร่วมบาน
หลายๆคนคอมเมนต์มาถามเพลิพรว่ามันกินได้อยู่บ่ว่าซั่น กินได้นะคะพี่น้อง เป็นเห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดน้ำหมาก เห็ด บางของเฮานะคะ
บางคนก็เอิ้นว่าเห็ดน้ำหมาก คันเอิ้นง่ายๆก็
โอ้ยเห็ดผึ่งพี่น้อง
เห็ด
เห็ดผึ่ง
จนเละล่ะ
จนเปื่อย
บ่เห็นซ้ำได้พ่อย่างไกลเมื่อกี้นี่ บ่เห็นซ้ำได้เอาได้แตะขา
เอาได้แต่ขา ขาก็เอาพี่น้อง
เอ้ย คักหลาย
หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีก
เดี๋ยว ย่างเบิ่งพี่น้องย่างเบิ่ง มาหอดป่าเห็ดแล้ว
ถอดแล้วนะ
เออ
ว่าเราจะ
สิบ่ได้เฮ็ดกับเมื่อคิดว่า
บ่ได้เฮ็ดเมื่อ เนาะ
มันย่างเขามาฮอดป่าสะเทศ มีเห็ดพี่น้อง
โอ้ยอันนี้เอาบ่ได้ละ
เฮ้ย
แบ่งบ่งกินหมด
มุงเขาหอยทากแล้ว หอยทากก็กิน เห็ดคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารหลัก นี่เห็ดเขาไข่ก็มีแม่ มันเห็ดเขาไข่เด้ออุ้ยพี่อยู่พี่ก็มีพี่อีกดอกนึง เฮ้ยแม่นแท้เลย
แม่นี่พอหมู่มันอยู่นี่มื้อวะมื้อน่ะ
บ่
แม่น
นี่แม่นแท้เลยนี่
เห็ดไข่พี่น้อง
เอ้ามีหมดเห็ดเขาไข่ก็มี
เห็ดไข่เห็ดไข่
ยังเห็ดปวกตาบบ่ทันออกอยู่ ปกตินี่คันมีเห็ดปวกตาบนี่หอมกุ๊บเลยนี่มีกลิ่นส่งกลิ่นเลย
เห็ดไข่อีกหม้องหนึ่งเห็นเพิ่นลงคลิปเพิ่นเอิ้นเห็ดหอม เขาเรียกเห็ดหอม
ติ
เห็ดหอมเห็ดตะไคร้
เอาละ
เดี๋ยวแต่สิบ่ได้ก็ได้ป่นอยู่เด้นี่
ฝนตกหนักหลาย เห็ดก็เลยเริ่มยุบ เพราะว่าฝนอัน มาหลาย
อีกดอกหนึ่ง โอ้ยผลอีกดอกหนึ่ง
เอาคือดอกหนึ่งคือสิได้ดอกแท้คือสิเฮ็ดดอกเดียวหลายแท้
<laughs> นี่ก็ดอกหนึ่ง
นี่ก็ดอกหนึ่ง
นี่ก็ดอกหนึ่งดอกจูมสำตัวนั้น
บ่ ใส่คือบ่เห็นวะ เห็นผาดผิด เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะ โอ้ยเฮ็ดอีหยังน้อนี่ ปื๊ด เฮ็ดอีหยังน้อนี่ คล้ายๆเห็ดปวก คล้ายๆเห็ดปวก บ่แม่นแต่หากบ่แม่นเห็ดปวก เห็ดอีหยังวะ แต่ว่ามันคล้ายๆเห็ดปวกแต่หากบ่แม่นเห็ดปวก มื้อเซียนเห็ดบ่ฮู้เห็ด <laughs>
เอามาเบิ่ง
เซียนเห็ดบ่ฮู้เห็ดเด้อพี่น้องเด้อ แต่มันกินไม่ได้หรอกแม่ไม่เคยกิน
ไหนมาดู หมด ไหน อ๋อบางที่เขาก็จะเรียกไอ้ เห็ดปวกยูคา
เนอะ
เห็นไอ้สาวเป้ยเขาเก็บอยู่
เหรอ
เออแต่เราไม่เคยกิน
เราไม่ต้องเอา
เราไม่เอา
แต่ไม่เคยกิน
เพราะว่าเขาบอกว่าเห็ดเป็นเห็ดปวกยูคา
เหรอ
ใช่
เห็ดปวกยูคา
เมียน
เออกระสางกระเจ้าท้อง
อีกดอกนึงอีกดอกนึงพี่น้อง เอ้ย เห็ดแดง สวยมาก
พอได้เก็บ พอได้ปุ่นนี่ปุ่นอยู่ปุ่นก็มีปุ่น ปุ่นไม่
พี่น้องดอกงามๆเลย
ต้องใส่หมดตัวผูแล้ว
ดอกงามๆเลย สวย อ้วน
หาเงินหาทอง
มาค่ะ
หาเงินนั้น ในอากาศ
โอ้ยผุดอีกดอกหนึ่ง โอ้ย งามแฮง
ไหล โอนเงินเขาในบัญชีให้ในเด้อปูเอ้ย ผู้ละ100 200ก็ยังดี <laughs> โอนอัน
อีกแล้ว
มาครับพอได้เก็บอยู่ดิ พูนก็มีแม่พูนเห็ดเขาไข่พูนพูนอยู่พูน
คนแล้วมันต้องลงทั้งคุณ
โอ้ย เอ้า
เอียง
แม่นตัวนี่
เอาเอียง
นั่นนี่ดอกหนึ่งนะแม่นบ่น่ะ
เออนี่ดอกหนึ่ง
โอ้พุ่นอยู่พุ่นก็มีอีกดอกหนึ่ง เอ้าพอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง
เห็ดขาวพี่น้องเห็ดขาว
นั่นยังอุ้มใหม่น่ะ เห็นบ่
โอ้ เห็น เคยเห็นดอกเดียวว่าจะชั่วสองดอก
พี่ดอกหนึ่งอีพี่
โอ้พี่ โอ้ยพี่น้อง จักมาหลีอยู่จังไดเนาะ
ดอกกำลังงามสำเร็จ
โอ้ ดอกอะไรนะพี่ ดอกน้อยๆสวย นี่อีกดอกหนึง
นั่น
พอได้เก็บอยู่เด้
มันขันแกงก็ได้อิ่มคุณเด้ออย่าสิว่าปน ขันแกงก็ได้อิ่ม ได้แกงอิ่มอยู่เด้อพี่น้อง ปลาหกปันไดเฮากันน้ำมุน
เฮ็ดแดงเฮ็ดอะไร
ปลายางหก
นี่ละกระตา มาเด้อผู้ใดกินหมุนมานำ
เก็บเห็ดกับมุนปางสิละท่านผู้ชม บุ้ย พี่น้องเห็นอยู่ต้นไม้ต้นนี้เป็นไม้ตะเคียนเด้อพี่น้อง ศรีสะเกษ ศรีสะเกษนี่ผมบอกเลยว่าไม้ตะเคียนหลายแฮง นี่คือไม้ตะเคียน ต้นใหญ่แฮงอีหลีเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าอยู่ในลำห้วยนี่มีแต่ไม้ตะเคียน ลำห้วยสำราญ สะพานขาว โอ้ย บัด ฮะ ย่างกลับมา หอบเทิงโทร โอ้ย มาลงตุงนั่ง เออ เสี้ยนเก็บเห็ด คือคักแท้เนาะ
นี่
เอ้ย ไป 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 ไปทางหน้าต่อ คักแท้ ปื๊ด โอ้ย พี่น้อง โอ้ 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 ก็ตาขวำซะเนาะ โอ้ โอ้ หม้อน้ำไตเห็ดกะตาขวำซะเนาะ
ปาด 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 โอ้ย จีได้เห็ดแดงกับปานนั้น
เห็ดแดงกับสนั่นเลย
เห็ดถ่าน
เอ้ย
โอ้ย มาเจอกันยามเฒ่าเนาะสู
เอ้ย
เดี๋ยวยืนมันๆ ก่อน
เอายืนมันเด้ ว่าซั่น กิ่งลงห้วยผู้นั้น
โอ้ย เดี๋ยวเห็ดขาวเอามันก่อน
เอ้ย
เอาเห็ดขาวก่อนพี่น้อง
เวอร์วังอลังการ เอาได้บ่ล่ะ โอ้ย
พี่น้อง
โอ้ย เอาไปตาหน้ากล้องเจ้าของคักเนาะ โอ้ย
โอ้
เห็นว่าก็ได้
ยืนก็ยืน
ได้ยืนก็ยืนว่ามันแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอัน
เออ
อันเป็นริมฝั่งห้วยเด้อท่านผู้ชม นี่ คันกิ่งลงไปนี่ผมได้ตกน้ำตามเลยนี่ ไป พาลุยป่าต่อไปท่านผู้ชม
เห็ดหยัง
ฮะ โอ้ เห็ดกินบ่ได้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเห็ดกินบ่ได้ คันกินได้นี่ โอ้ย คักตี
เห็ดแดงสองดอก แล้วก็จีมันดอกหนึ่ง พอได้คือเก่า เห็ดแดง เห็ดแดง กระตามกัน เฮ้ย ขาเนี่ย ขาอวบๆ ไปต่อพี่น้อง ข้างหลัง